เจ็ดสัปตะในคำพยากรณ์ สองพันสามร้อย วันต่อปี ดาเนียลบทที่แปด ข้อที่ สิบสาม ถึง สิบสี่ แล้วข้าพเจ้าได้ยินผู้บริสุทธิ์ท่านหนึ่งพูดอยู่ ผู้บริสุทธิ์อีกท่านหนึ่งมาพูดกับท่านที่พูดอยู่นั้นว่า นิมิตที่เกี่ยวข้องกับเครื่องเผาบูชาเนืองนิตย์จะอยู่อีกนานเท่าใด ทั้งเรื่องการทรยศที่ทำให้เกิดวิบัติ และเรื่องการมอบสถานศักดิ์สิทธิ์ให้ไป และเรื่องบริวารที่ถูกเหยียบย่ำลง ท่านผู้นั้นตอบท่านว่าอยู่นาน สองพันสามร้อย เวลาเย็นเวลาเช้า แล้วสถานศักดิ์สิทธิ์นั้นจะกลับสู่สภาพอันควร เมื่อใดก็ตามถ้ามีระยะเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องกับคำพยากรณ์ ในตัวของเวลาเองก็มีสัญลักษณ์อยู่ด้วยกฎของพระเจ้าที่ให้คำนวณหาเวลาที่แท้จริง เราจะพบอยู่ในเอเสเคียสบทที่สี่ข้อที่หก และเมื่อเจ้ากระทำเช่นนี้ครบวันแล้ว เจ้าจะต้องนอนลงเป็นครั้งที่สอง แต่นอนตะแคงข้างขวา และแบกการลงโทษพงพันยูดาห์ เรากำหนดให้เจ้า สี่สิบ วัน วันแทนปี กันดารวิถีบทที่สิบสี่ ข้อที่สามสิบสี่ ตามจำนวนวันที่เจ้าเข้าไปสอดแนมในแผ่นดินนั้น ซึ่งมี สี่สิบ วัน วันที่หนึ่งจะเป็นปีหนึ่ง เจ้าทั้งหลายจะรับโทษความผิดของเจ้าอยู่ สี่สิบ ปี เจ้าทั้งหลายจะทราบถึงความไม่พอใจของเรา ดังนั้นหนึ่งวันจึงเท่ากับหนึ่งปี ในคำพยากรณ์ ถ้า สองพันสามร้อย วันก็หมายถึง สองพันสามร้อย ปี คำพยากรณ์เกี่ยวกับเวลา สองพันสามร้อย วัน เป็นคำพยากรณ์กล่าวถึงการกู้กรุงเยรูซาเล็มขึ้นใหม่หลังจากครบกำหนด เจ็ดสิบ ปี ของการเป็นเชลยตามที่พระเจ้าทรงตรัสผ่านท่านเยเรมีว่า เพราะพระเจ้าตรัสดังนี้ว่า เมื่อ เจ็ดสิบ ปีแห่งบาบิโลนครบแล้ว เราจะเยี่ยมเยียนเจ้า และจะให้คำสัญญาของเราสำเร็จเพื่อเจ้า และจะนำเจ้ากลับมาสู่สถานที่นี้ พระเจ้าตรัสว่าเราจะให้เจ้าพบเรา และเราจะให้เจ้ากลับสู่สภาพดี และรวบรวมเจ้ามาจากบรรดาประชาชาติ และจากทุกที่ที่เราขับไล่เจ้าให้ไปอยู่นั้น พระเจ้าตรัสดังนี้แหละ และเราจะนำเจ้ากลับมายังที่ซึ่งเราเนรเทศเจ้าให้จากไปนั้น และยังได้พยากรณ์เกี่ยวกับวันแห่งการพิพากษา วันลบบาป ชำระพระวิหาร ในวาระสุดท้าย ดาเนียลได้พยายามแสวงหาความเข้าใจ ด้วยการศึกษาคำพยากรณ์ของท่านเยเรมี ด้วยการอธิษฐานอ้อนวอนและบำเพ็ญศีลอดอาหาร เหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นในช่วงที่ชนชาติอิสราเอล บ้านแตกสาแหรกขาด ถูกเกณฑ์มาเป็นเชลยที่กรุงบาบิโลน แม้แต่ตัวท่านดาเนียลเอง ก็ยังทำราชการรับใช้กษัตริย์ต่างชาติอยู่ กรุงเยรูซาเล็มที่ถูกทำลายลงอย่างย่อยยับ พระวิหารที่สวยงามกลายเป็นเถ้าถ่าน ท่านรู้สึกว่านิมิตเกี่ยวกับเวลา สองพันสามร้อย วัน ต่อปี นี้จะต้องเกี่ยวข้องกับการสร้างกรุงเยรูซาเล็มและพระวิหารขึ้นใหม่ ตามที่ผู้พยากรณ์เยเรมีได้กล่าวคำพยากรณ์ไว้แล้วว่า กรุงเยรูซาเล็มและพระวิหารจะต้องร้างอยู่จนครบกำหนด เจ็ดสิบ ปี และในขณะนี้ก็ถึงเวลาครบกำหนด เจ็ดสิบ ปีแล้ว ดาเนียลบทที่ เก้า ข้อที่ สองถึงสาม ในขณะที่ท่านดาเนียลกำลังอธิษฐานอยู่ด้วยใจร้อนรนนี้ ทูตสวรรค์กาเบรียลก็ได้รับคำบัญชาให้รีบมาเพื่ออธิบายความหมายของคำพยากรณ์ สองพันสามร้อย วัน แก่ดาเนียล ท่านกล่าวว่า ดาเนียลบทที่ เก้า ข้อที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสี่ เออ ขณะเมื่อข้าพเจ้ากล่าวคำอธิษฐานอยู่ ชายที่ชื่อกาเบรียส ซึ่งข้าพเจ้าได้เห็นในนิมิตครั้งแรกนั้น ได้บินอย่างเร็วมาใกล้ข้าพเจ้า ในเวลาถวายเครื่องบูชาตอนเย็น ท่านได้มากล่าวแก่ข้าพเจ้าว่า โอดาเนียล ข้าพเจ้าออกมาณบัดนี้ เพื่อจะให้ปัญญาและความเข้าใจแก่เจ้า ในตอนต้นแห่งคำวิงวอนของท่านก็มีคำหนึ่งออกไป ข้าพเจ้าจึงมาบอกให้ท่านทราบ เพราะท่านเป็นผู้ที่ทรงรักมาก เพราะฉะนั้นจงพิจารณาคำนั้นและเข้าใจนิมิตนั้น มีเจ็ดสิบสัปตะแห่งปีกำหนดไว้สำหรับชนชาติของท่านและนครบริสุทธิ์ของท่าน เพื่อให้เสร็จสิ้นการทรยศให้บาปจบสิ้นและให้ลบมลทิน เพื่อนำความชอบธรรมนิรันดร์เข้ามาเพื่อประทับตราทั้งนิมิตและคำของผู้เผยพระวจนะนั้น และเพื่อจะเจิมสถานศักดิ์สิทธิ์ที่สุด ระยะเวลา สองพันสามร้อย วันต่อปีนั้นถูกแบ่งออกเป็นสองส่วนด้วยกันดังข้อความต่อไปนี้ เจ็ดสิบ สัปตะหรือ สี่ร้อยเก้าสิบ วัน และคงเหลือเป็นส่วนที่สองอีก หนึ่งพันแปดร้อยสิบ วัน ตามคำพยากรณ์ หนึ่ง วันเท่ากับ หนึ่ง ปี ดังนั้นส่วนที่หนึ่งคือ สี่ร้อยเก้าสิบ ปี และส่วนที่สองคือ หนึ่งพันแปดร้อยสิบ ปี เมื่อรวมกันแล้วก็ตรงตามจำนวน สองพันสามร้อย ปีนั่นเอง ส่วนที่หนึ่งเวลา สี่ร้อยเก้าสิบ ปี ยังมีการแบ่งออกเป็น สาม ระยะ เจ็ด สัปตะ หกสิบสอง สัปตะ หนึ่ง สัปตะ เท่ากับ เจ็ดสิบ สัปตะ ดาเนียลบทที่ เก้า ข้อที่ ยี่สิบห้า เพราะฉะนั้นจงทราบและเข้าใจว่านับตั้งแต่การที่ถ้อยคำนั้นออกไปให้สร้างกรุงเยรูซาเล็มขึ้นใหม่ จนถึงสมัยผู้ถูกเจิมไว้ ผู้เป็นประมุขก็เป็นเวลา เจ็ด สัปตะ และเยรูซาเล็มจะถูกสร้างขึ้นพร้อมด้วยลานเมืองและคูเป็นเวลา หกสิบสอง สัปตะ แต่ในยุคลำบากจุดเริ่มต้นของ สองพันสามร้อย ปี ได้เริ่มต้นขึ้นเมื่อกษัตริย์อาเซอร์ซิส แห่งเปอร์เซีย ได้ออกหมายประกาศให้สร้างกรุงเยรูซาเล็มขึ้นใหม่ การกู้สร้างกรุงเยรูซาเล็มขึ้นใหม่ หมายประกาศของกษัตริย์เปอร์เซียให้สร้างพระวิหารและกรุงเยรูซาเล็มขึ้นใหม่ มีขึ้นถึงสามฉบับ สามครั้งด้วยกัน ฉบับที่หนึ่ง เป็นการประกาศให้สร้างพระวิหารของพระเจ้าขึ้นใหม่ที่กรุงเยรูซาเล็ม โดยพระราชาไซรัสในปีก่อนคริสตศักราช ห้า ร้อยสามสิบหก แต่การก่อสร้างต้องหยุดไป เพราะการขัดขวางของศัตรูที่อยู่รอบๆกรุงเยรูซาเล็ม ตลอดของรัชกาลของไซรัส เอสราบทที่หนึ่งข้อที่หนึ่งถึงสี่ฉบับที่สองเป็นหมายประกาศของพระราชาดาริอัสในปีก่อนคริสตศักราช ห้าร้อยสิบเก้า เอสราบทที่หกข้อที่หนึ่งถึงสิบสอง การก่อสร้างพระวิหารของพระเจ้าไม่ได้สำเร็จในรัชกาลนี้ ฉบับที่สามเป็นหมายประกาศของพระราชาอาร์ทาเซอร์ซิสในปีก่อนคริสตศักราช สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด โดยท่านเอสราผู้เป็นปุโรหิตได้เดินทางออกจากกรุงบาบิโลนพร้อมกับอพยพชาวยิวก่อนกลับถิ่นฐานเดิมของพวกเขานะคะ เอสราบทที่เจ็ด บทที่แปด และเนหามีบทที่สอง โดยที่ท่านเนหามีได้เดินทางไปสมทบในปีก่อนคริสตศักราช สี่ร้อยสี่สิบสี่ ต่อมาหลังจากนั้นการสร้างกรุงเยรูซาเล็มจึงสำเร็จลงในช่วงเจ็ดสัปตะหรือ สี่สิบเก้า ปีตามคำพยากรณ์ ดังนั้นการนับเวลาสร้างกรุงเยรูซาเล็มขึ้นใหม่ตามคำพยากรณ์ในดาเนียลบทที่เก้าข้อที่ยี่สิบห้าจึงเริ่มขึ้นในปีก่อนคริสตศักราช สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ตามหมายประกาศของพระราชาอาร์ทาเซอร์ซิสและในปีนี้เองถึงเป็นการเริ่มต้นของคำพยากรณ์ สองพันสามร้อย วันต่อปี คำพยากรณ์ช่วงแรก เจ็ด สัปตะเท่ากับ สี่สิบเก้า ปีสำเร็จไปแล้ว